You just finished touring in Asia with Maroon 5. That's amazing.
Yes.
Sold out shows. March issue. Like, no.
โอ้ แบบว่าไม่ได้พักกันเลยแม่ คืนนี้น้องลิซ่าจะปล่อยเพลงนะคะ 27 เข้า 28 ไทยเที่ยงคืน แล้วก็ 10 โมงน้องลิซ่าจะมีไลฟ์นะคะ Listening Party ที่ LA เป็นงานเริ่มต้น PlayStation แล้วก็ Music Night ร่วมมือกันกับน้องลิซ่าค่ะ 10 โมงเช้าวันนี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าน้องลิซ่าจะเข้าร่วมบันทึกเทปรายการ THE JENNIFER HUDSON SHOW ในวันที่ 4 มีนาคมนี้ Oh my god ทีนี้ก็ไป Google เลยจ้ะแม่ THE JENNIFER HUDSON SHOW คือเขาบอกว่ารายการนี้นะคะ Jennifer Hudson Show เป็นรายการทอล์กโชว์ตอนกลางวันที่รวบรวมโดยชาวอเมริกันซีรีส์ที่ชนะรางวัล NAACP Image Award ซึ่งก่อนหน้านี้อันนี้แอดไปดูที่ช่อง YouTube มาละ ก็คือไทล่าก็เพิ่งไปนะคะ Maroon 5 คนดังมากมายเลยค่ะดำเนินรายการโดยนักร้องนักแสดงนะคะ คุณเจนนิเฟอร์ฮัดสัน ดังนั้นรอติดตามชมได้เลยจ้า ซึ่งเขาก็มีหลายซีซั่นมามากๆเลยนะคะเนี่ย เป็นรายการที่โด่งดังเลยทีเดียวค่ะ sis อย่างไรเพื่อนๆก็ติดตามชมได้ที่ช่อง YouTube ของพี่เขาได้เลย เดี๋ยวจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ค่ะ ตัวอย่างรายการต่างๆนะคะ น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ Oh my god งานนี้นะคะ ต้องแก้ตารางงานน้องลิซ่าแล้วแก้ตารางงานน้องลิซ่าอีกวะเนี่ย คืองานเยอะมากแม่ ซึ่งน้องลิซ่าจะโปรโมทบัมนะคะ เข้าใจได้เรียกได้ว่าเดินสายโปรโมทเต็มตัวแบบยาวๆเลยเพื่อนๆ เป็นรายการที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ นอกจากนี้แม่ๆบอกว่าขอต่อไปก็แบบรายการของคุณจิมมี่ฟอลลอนอะไรแบบนี้ต่อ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 ไปเลยนะคะ แอดคาดว่าน่าจะมีแหละ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่าเริ่มต้นนะคะ ก็คือจะไปรายการคุณเจนนิเฟอร์ฮัดสันเดอร์รอติดตามน้องลิซ่าได้เลยค่ะ จะเข้าร่วมอัดรายการนะคะ ตัวอย่างน่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้
Whole family?
Yeah, I brought my fam.
What was that like?
It's just a dream come true because, you know.
You, but we got like a sneak peek of it.
Oh God.
Y'all want to see it?